สวัสดีครับพบกับเราแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็พาลักกี้เข้าป่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ ออกมาเที่ยวป่าเหมือนเดิมนะครับ ลักกี้เจออะไรนะครับนู่น หูผึ่งไปเลยนะครับ <laughs> วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับจะถึงไหนเนาะ วิ่งอ้าวไปเลยนะครับจำอ้าวไปแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้ยเจออะไรเนาะ วิ่งไปเลยนะครับนู่น วิ่งไล่เอาเอาเจอหมาหรือเปล่านะครับโอ้นู่น เจอหมานะครับ กี่กี่ เฮ้ยปะ เดินมาถึงตรงนี้ก็หยุดอีกแล้วนะครับตัวนี้ หากินต้นไผ่ก่อนเร็ว ไหว้พระก่อนบอกว่าไหว้พระก่อนนะครับมาถึงจนพระใหญ่เนาะจุด ไหว้พระก่อนนะครับ <laughs> ไปต่อหรือยังลักกี้ ไหว้พระเสร็จหรือยัง จะทำไงต่อนะครับดูสิ ลักกี้จะไปไหนต่อเนาะ ยืนนิ่งเลยนะครับยืนนิ่งเลย สงสัยอธิษฐานอะไรหรือเปล่าเนาะหน้าพระพระพุทธรูปนะครับหน้าพระใหญ่เนาะ นู่นครับมองไปก็เห็นสวยงามอยู่นะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็กินหญ้าไปก่อนนะครับกินหญ้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเดินต่อแล้วนะครับ เป็นอะไรเนาะคิดถึงน้องอันดาหรือเปล่านะครับ โอ้ได้ยินเสียงน้องอันดาแล้วตอนนี้ ได้ยินเสียงน้องอันดาร้องแล้ว โอ้เป็นไงครับตอนนี้ โอ้โอ้ วิ่งแล้ว วิ่งแล้วครับดูดูดู ดูหางชี้ฟ้าแล้วครับ ได้ยินเสียงน้องอันดาร้องไปแล้วครับตอนนี้ครับพอควานก็วิ่งไม่ทันแล้วครับ ไปแล้วตอนนี้นะครับ โอ้ยเร็วมากๆเลย วิ่งไปแล้วครับตอนนี้จะถึงไหนเนาะ ได้ยินเสียงน้องอันดาร้องนะครับวิ่งเลยครับวิ่งกลับแล้ว คิดถึงน้องตัวเล็กของเราหรือเปล่านะครับออกเดินเล่นในป่านะครับกลับมาวิ่ง กลับมาอย่างเร็วเลยเนาะ ไปแล้วไปแล้วนะครับ ไหนน้องอันดาอยู่ไหนลักกี้น้องอันดาเออออกมาเดินเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูสิ <coughs> ไปแล้วครับวิ่งไปเลย ตอนนี้ต้อง วิ่งตามหลังลักกี้แล้วนะครับพ่อควานนะครับ จะไปถึงไหนเนาะ ได้ยินเสียงตัวเล็กของเราร้องนะครับวิ่งไปแล้วนะครับตัวนี้ ไม่ยอมหยุดด้วยเนาะ น้องอันดาเป็นอะไรหรือเปล่า อ้าวนู่นนู่นน้องอันดา ไปแล้วครับตัวเล็กของเราขึ้นมาแล้วตอนนี้ ตอนเช้าไม่เห็นน้องอันดาครับตอนนี้นะครับเห็นแล้วครับวิ่งไปแล้วครับนู่น อ้าวอ้าว วิ่งจำเอาไปเลยครับ ไม่หยุดแล้วไม่หยุดแล้ว อ้าวอ้าว โอ้ยโอ้ยคิดถึงหรือเปล่า อ้าว น้องอันดาเจอแล้วน้องอันดาเจอแล้วนะครับ นี่น้องอันดาอยู่นี่เองลักกี้นะครับได้ยินเสียงน้องอันดาเมื่อกี้นะครับวิ่งมาเลยเนาะนี่ตัวเล็กของเราอยู่นี่ลักกี้ อ้าวเจอแล้วนะครับน้องอันดานะครับทักทายหน่อยเร็ว อ่าน้องอันดาบอกว่ามีอะไรมาฝากน้องอันดามั่งนะครับมีอะไรมาฝากมั่งเนาะ ไม่มีอะไรเลยนะครับโอ้ยขอจุ๊บหน่อยแล้วคุณป้า เออคุณป้านะครับ มาถึงแล้วนะครับนี่ครับตัวเล็กของเรานะครับ ยังไม่ได้อาบน้ำเหมือนกันนะครับวันนี้เนาะ วิ่งมาเลยเนาะได้ยินเสียงน้องอันดาเมื่อกี้นะครับ นี่ก็เจอน้องอันดาแล้วนะครับทักทายกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับเข้ามาจากป่าเนาะ อ้าวน้องตัวเล็กของเรานะครับจากเล่นกับคุณป้าด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงน้องอันดานะครับลองเรียกนะครับวิ่งมาเลยเนาะตอนนี้นะครับมาเห็นน้องอันดาแล้วครับ ทักทายน้องอันดาหน่อยเร็วลักกี้ น้องตัวเล็กของเรานะครับกำลังซนเลยเนาะ นี่นะครับเมื่อกี้ก็ลองเรียกสงสัยไม่เห็นลักกี้หรือเปล่าอยู่ตรงนี้เนาะขึ้นมาไม่เห็นนะครับ ก็อาจจะลองนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กันตลอดเนาะ อ่าดูตัวเล็กของเรากับคุณป้าลักกี้นะครับ เป็นอะไรเนาะวันนี้นะครับ สงสัย อยากเห็นเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆยังไม่ขึ้นมานะครับ อ้าวขอจุ๊บคุณป้าหน่อยเร็วมือก็จะเอากับคุณป้านู่นโอ้ยจะทักทายกับคุณป้านะครับ น้องอันดากำลังซนเลยเนาะตอนนี้นะครับ อ่าทักทายกันแล้วนะครับจุ๊บกับคุณป้าหน่อยเร็วอ้าว เมื่อกี้ก็ ได้ยินเสียงน้องอันดาร้องอยู่นะครับ เมื่อกี้เนาะ ตัวเล็กของเรานะครับ สงสัยเรียกหาคุณป้าลักกี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ขึ้นมาไม่เจอนะครับ ขึ้นมาไม่เจอนะครับ เพราะว่าคุณป้าออกไปเดินเล่นนะครับ อ่าขอจุ๊บใหญ่แล้วขอจุ๊บใหญ่แล้วนะครับ อยากจุ๊บคุณป้าแล้วตอนนี้นะครับโอ้ยกินอะไรอยู่เนาะกินกล้วยหรือเปล่านะครับ มีกล้วยด้วยเนาะ ดูดูดูตัวเล็กของเรานะครับ ความดื้อของตัวเล็กนะครับ ตอนนี้ก็หายคิดถึงกันแล้วนะครับ เจอแล้วนะครับ เจอแล้วเนาะ เจอน้องอันดาแล้วนะครับ ลักกี้ก็นิ่งแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เมื่อกี้ก็ยังลองเรียกหาอยู่นะครับ กินหญ้าอยู่ดีก็วิ่งมาเลยเนาะ ได้ยินเสียงน้องตัวเล็กไม่ได้เลยเนาะต้องวิ่งมาหานะครับ ตอนนี้ครับ กลัวตัวเล็กจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เป็นห่วงเหมือนกันเนาะ ก็อยู่ด้วยกันตลอดนะครับ อยู่ด้วยกันตลอดก็จะเป็นห่วงมากๆเลยนะครับ อ่าดูคุณปาลักกี้นะครับ ห่วงใยน้องอันดานะครับห่วงใยน้องอันดานะครับ อันดาว่าไงนู่นครับน้องตัวเล็กของเรานะครับ หิวหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วครับ ตอนนี้ตัวเล็กของเรามีหญ้ากินแล้วนะครับตัวนี้นะครับ หยุดกินหญ้าสบายใจเลยนะครับตัวนี้นะครับหญ้ากองเบลเลอร์เลยนะครับลักกี้ก็เห็นน้องอันดาแล้วก็นิ่งแล้วนะครับตัวนี้นะครับไม่ร้องอีกแล้วนะครับ ไม่ลองเรียกแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เจอหลานแล้วเนาะ เพราะว่าน้องอันดาเมื่อกี้ก็ขึ้นมาก็ไม่เจอคุณป้าลักกี้ก็จะลองเรียกหานะครับ ตอนนี้ก็เจอแล้วก็นิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เนาะ น้องอันดาก็กินหญ้าสบายใจเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่จีทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ กดกระดิ่งกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ชมคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ